ดังนั้นขณะนี้ตัวเลขมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดการที่จะไประบุชี้ชัดในเวลานี้ว่าขาดเงินไปเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะดำเนินการให้มันชัดเจนอย่างนั้นได้นะครับก็กราบเรียนยืนยันว่าอย่างไรเสียเนี่ยตัวเลขการขาดทุนจะไม่สูงไปกว่าที่ทาง ประมาณการของคณะอนุแล้วผมมั่นใจว่าจะต่ำกว่านั้นเยอะแต่ขณะนี้มันไม่สามารถจะยืนยันว่าต่ำเนี่ยเท่าไหร่
ท่านคะขออนุญาตค่ะ ตัวเลข มูลค่าสินค้าคงคลังที่ท่านณัฐวุฒิ mention 226,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะ มันคือมูลค่าของข้าวในสต็อกในมือเราตอนนี้หรือเปล่าคะ
ก็เป็นข้อมูลรายงานณวันที่ 31 มกราคมนะครับซึ่งหลังจากวันที่ 31 มกราคมมาเนี่ยก็มีทั้งการรับจำนำเข้ามาเพิ่มแล้วก็มีทั้งการตกลงที่จะระบายออกไป ก็อยู่ในภาวะหมุนเวียนแบบนี้ครับ ก็เลยมันก็กลับมาที่เดิมครับว่าเราก็แปลกใจว่าตัวเลขเนี่ยมันนิ่งมันมาชี้ขาด อย่างนี้ได้อย่างไรเท่านั้นเองครับมันเป็นตัวเลขที่มันมีการคาดการณ์มีการประมาณการมีการเทียบเคียงกันแบบนี้ถ้าแบบนี้พอเห็นภาพแต่ถ้าบอกว่าจะชี้ชัดไปเลยว่าเท่านั้นนัดเน็ตเท่านี้เน็ตเนี่ย ก็ยังมองกันไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีที่มาจากฐานคำนวณอะไร
ในรายงานของคณะกรรมการปิดบัญชีค่ะมีการอธิบายไหมคะว่าตัวเลขที่ได้มาเนี่ยค่ะหมายถึงว่ามาจากอะไรคำนวณจากราคาตลาดหรือว่าคำนวณจากไหนอะค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้นะฮะมันมีรายงานจากข้อมูล2ส่วน 1ก็คือข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง2ก็คือเป็นการประมาณการ นะครับจากผลผลิตที่เหลือกับราคาจำหน่าย นะครับก็เป็นข้อมูล2ส่วนแล้วสูตรในการคิดสูตรในการคำนวณเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ทราบว่าคณะอนุกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ย มีวิธีคิดวิธีการคำนวณและวิเคราะห์ตัวเลขเหล่านี้อย่างไร ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ท่านก็ติดต่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ปรากฏว่ายังไม่ได้รับข้อมูลนั้นโดยให้เหตุผลว่าเป็นความลับ เราก็เข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องให้กลไกในที่ประชุมของกขช.เนี่ยเป็นคนได้พิจารณาเรื่องนี้เพราะว่านั่นเป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามระเบียบวิธีปฏิบัติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ก็จะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไป แล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
คือผมคิดว่ามันจะไปสรุปอย่างนั้นเสียทีเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลามีการเจรจาตกลงซื้อขายเนี่ยเงื่อนไขในการเจรจาแต่ละกรณีเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน คือถ้าเราจะไปเทียบว่าข้าวเก็บเอาไว้แล้วราคามันก็ต้องตกไปตลอดเวลามันไม่มีทางจะได้ตัวเลขนั้นตัวเลขนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดตัวเลขใหม่ที่ท่านไปคำนวณเองขึ้นมาอีก ซึ่งมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงไงครับ เพราะว่าตัวเลขที่นิ่งเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่มาจากการระบายจริงซื้อกันจริงขายกันจริง
ท่านเท่ากับว่าไอ้คำรายงานตรงที่วันที่31
ครับ
มกราเนี่ย สรุปแล้วมันเชื่อถือไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือเราก็ไม่อยากจะไปพูดอย่างนั้นเพราะเป็นส่วนราชการด้วยกันนะครับเป็นแต่เพียงว่า มันเป็นเรื่องที่ยังต้องรอการตรวจสอบเห็นชอบจากกขช.อยู่คือกระทรวงพาณิชย์ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะไปบอกว่าคณะอนุกรรมการหรือว่ากระทรวงการคลังมีข้อมูลเชื่อถือไม่ได้มันไปพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับเป็นแต่เพียงว่าเราต้องการให้ไอ้เรื่องนี้
แล้วถ้าเกิด
มันได้ผ่านกขช.มาอย่างเป็นทางการอย่างนั้นนะครับถึงจะมีความชัดเจน
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสสคถ้าหยิบยกตรงนี้ไปแจ้งมุดดี้แล้วทางมุดดี้ก็จะว่ายังไงในเมื่อทางเราเองก็ยังชี้แจงไม่ชัดเจนเลยอาจารย์
คือเราก็ยังไม่ทราบว่าสสคเนี่ยนะท่านจะมี ข้อมูลอะไรอย่างไรบ้างนะครับในการที่จะชี้แจงกับมูดี้ อันนี้ก็คงต้องรอดูทางสสคอีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วกขชนี่จะประชุมไหนนะฮะรับ มติว่ารายงานนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะฮะ
ท่านปลัดแจ้งว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับ
ตัวเลขนี้จะไปรับรู้สัปดาห์หน้าเหรอคะ
ก็ คือจะต้องเอาเข้ากขช.ตามวิธีปฏิบัติอยู่แล้วคือตามหลักการเนี่ยไอ้เนี้ยฮะออกจากอนุชุดเนี้ยมันต้องเข้ากขช.ก่อนแล้วออกจากกขช.นะถึงจะเป็นตัวเลขหรือจะเป็นข้อมูลที่ถือว่าทุกฝ่ายรับได้อย่างเป็นทางการครับ
ท่านคะงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ ก็คงเป็นอย่างนั้นได้เพราะมันยังไม่ได้มีการปิดโครงการเลยแม้แต่สักโครงการเดียวนะครับในการรับจำนำมาแล้ว 2-3 รอบเนี่ย นะ
ท่านคะขออนุญาตค่ะเราโทษนะเราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
ในรายงานท่าน
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรารับ เข้ามาเนี่ย40 ประมาณนะฮะ40 ล้านตันข้าวเปลือกก็แปลเป็นข้าวสารได้ประมาณ 25 นะครับ ปีที่แล้วผมได้ชี้แจงไปแล้วว่าเราขายไปอยู่ 7 ล้านตันเศษนะครับแล้วปีนี้เนี่ยเราก็มีการขายเพิ่มเติม แต่ว่ามีหลาย ออเดอร์หรือว่าหลาย contract นะครับที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา ถ้าจะยึดถือตัวเลขจากปีที่แล้วมาก็คือ 7 ล้านตันกว่าแล้วก็อาจจะมีการขายเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือเรา17 ล้านตันถูกไหมคะ
ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ
งั้นเท่าไหร่คะ
คะเงินที่คืนกระทรวงการคลังไป120,000 ล้านนี่ก็คือได้มาจากการระบายข้าว 7.3 ล้านตันเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาที่ได้มีการระบายไปแต่ว่ายังส่งมอบไม่เรียบร้อยทั้งหมด
แล้วมูลค่าสินค้าคงเหลือ 226,000 นี่คิดจากข้าวปริมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็อย่างที่ผมกราบเรียนนะฮะแล้วก็ท่านณัฐวุฒิได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นตัวเลขซึ่งจะต้องเอามา verify ก่อนว่าการคำนวณนั้นเนี่ยมันได้มาจากตัวเลขตรงไหน
คือกระ ว่ากระทรวงคลังคำนวณการขาดทุนมาไงแล้วโยนให้กขชรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้เดี๋ยวผม <laughs> ขออนุญาตนะผมรีบตอบเลยไม่ใช่ คือเวลาอนุกรรมการชุดนี้เนี่ยเขาทำงานเสร็จเนี่ยครับโดยระเบียบวิธีปฏิบัติเนี่ยมันต้องส่งเข้าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
เรียนถามอคสค่ะว่าถ้าข้าวประมาณ10กว่าล้านตันนี่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแล เฉลี่ยเดือนหนึ่งหรือว่าปีหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ เรากระทรวงพาณิชย์มีการประเมิน การลด เสื่อมสภาพของข้าวเฉลี่ยปีละเท่าไหร่หรือเปล่าคะว่าแต่ละปีแต่ละตันมันจะต้องลดมูลค่าลงไปเท่าไหร่อะคะมีหลักเกณฑ์ตรงนี้ไหมคะ
หลักเกณฑ์ในการประเมินค่าเสื่อมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นหลักเกณฑ์ซึ่ง ทางกคช.ได้กำหนดเอาไว้นะครับ ว่าวิธีการคำนวณเนี่ยจะคำนวณอย่างไรและคำนวณณตอนไหนนะครับ
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่หายไป2-3 วันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ถามงี้เหนื่อยไหมเนี่ย
แบบแถมมาแถลงข่าวช้าอีกอะแล้วก็บอกว่าทำข้อมูลอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย ถามนี่เหนื่อยมั่งไหมเนี่ย
ท่านกระทรวงพาณิชย์เป็นจำเลยสังคมแล้วนะท่าน พวกผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยว่าก็นักข่าวพาณิชย์ทำอะไรอยู่ ตามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้ววันนี้ออกมาก็ไม่ชัดเจน
คืออย่างนี้ครับผมกราบเรียนนะฮะคือ ผมเองเนี่ยผมก็อยากจะให้ ความกระจ่างทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสารที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ แต่ต้องกราบเรียนด้วยความสัตย์จริงนะ ว่าเอกสารนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ปึกนี้ปึกเดียวที่ท่านณัฐวุฒิหยิบมาโชว์เนี่ยนะครับมันเป็นเอกสารลับมันมีเป็นกระตักนะฮะแล้วมันก็ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลต้อง verify กันจริงๆ ดังนั้นเนี่ยการที่จะพูดอะไรเร็วๆเพื่อให้ เพียงแค่มันเป็นข่าวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความสับสนมันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็กราบเรียนว่า เท่าที่เราสามารถอธิบายได้ในขณะนี้เนี่ย ก็คือเรื่อง 260,000 ไม่มีจริงนะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขช.ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับกราบเรียนยืนยันนะครับด้วยความเคารพ ว่ามันไม่มีจริง ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือว่าต้องเอาเอกสารเนี่ยมานะครับแล้วต้องให้กรรมการกขช.ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพิจารณากระทรวงพาณิชย์หรือผมเนี่ยรัฐมนตรีพาณิชย์คนเดียวเนี่ยพิจารณาแล้วออกมาบอกว่าถูกผิดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ ก็ขอให้เข้าใจ สถานการณ์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเอกสารชุดนี้เนี่ยมันทำออกมาเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการ แล้วก็มีการ หลุดออกไปนะฮะจะโดยใครก็แล้วแต่เถอะนะครับไม่ทราบนะฮะก็ไปมีอยู่ตามหน้าสื่อก็มีแล้วก็มีการหลุดออกไปในช่วงที่ เอกสารออกนะครับเอกสารเนี่ยลงวันที่23วันที่23ก็มีข่าวในหน้าสื่อแล้วก็มีข่าวอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอันไหนที่สามารถอธิบายได้ยืนยันได้สามารถอธิบายได้ก็สามารถพูดได้ในวันนี้อันไหนที่มันยังไม่มีข้อมูลยืนยันตัวเลขต่างๆเนี่ยก็ต้องขอให้พี่น้องสื่อมวลชนใจเย็นนะ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็จะชี้แจงอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลนะครับท่านมีสิทธิ์ได้รับรู้แน่นอน
ท่านคะอะไรท่านรัฐมนตรีคะอะไรที่ทำให้ท่านมั่นใจว่าท่านจะขาดทุนไม่เกิน7-8
ท่านคะงั้นหนูถาม
หมื่นล้าน
ก็การทำงานของทุกคนในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทุ่มเทกันเต็มที่นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ minimize loss นะครับ
คือคิดคำนวณอย่างยังไงคะถึงได้ว่าไม่ขาดไม่เกิน7 ถึง 8
ขณะนี้เนี่ยคือเราก็มีการ รับข้าวเข้าโครงการมานะครับแล้วมันก็ยังมีข้าวที่เรากำลังระบายกันอยู่ เราก็คาดการณ์แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าเราจะสามารถดำเนินการให้ขาดทุนน้อยไปกว่าตัวเลขที่มีการพูดถึงกันเอางั้นนะครับ
ครับทั้งหมดนี้เราได้
ขอย้อนตัวเลขนิดหนึ่งได้ไหมคะของท่านณัฐวุฒิอะค่ะที่พูดถึง 42,000 เนี่ย ไม่ใช่อยากรู้ว่าจริงๆในนั้นเอกสารเขาระบุปีไหนคะที่ขาดทุน 42 90,000 แล้วก็ 48 เนี่ยค่ะมันคือเริ่มจากปีไหนคะ
คือเป็นการระบุไล่เรียงมานะครับในการดำเนินการในรัฐบาลปัจจุบันนะครับแต่ว่าก็มีการระบุสินค้า คงเหลือเป็นมูลค่าอีก ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มีความใกล้เคียงกัน ก็ 200,000 กว่าล้านอยู่เหมือนกันก็ไล่เรียงมาเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเรา ก็อย่างที่บอกว่าก็มีความประหลาดใจว่าตกลงเนี่ย วิธีคิดหรือฐานในการคำนวณเนี่ย เป็นอย่างไร แล้วจะยืนยันตัวเลขที่นิ่งที่แน่นอนชัดเจนแบบนี้เนี่ย มันได้จริงหรือไม่
คือหมายอยากรู้ว่าไอ้42เนี่ยคือมันเป็นตัวเลขขาดดุลของปีไหนคะปีที่แล้วหรือรอบแล้วหรือว่าปีนี้ยังไงคะเขาคิดจากตรงไหนคะในราย
คือเป็นการประมาณการบอกว่าหากดำเนินการนะฮะ มันมีคำว่าหากรับดำเนินการระบายผลผลิตเนี่ย54 55ตั้งแต่เริ่มโครงการมานะฮะเขาบอกว่าหากดำเนินการระบายผลผลิต คงเหลือของโครงการต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี นะ ก็จะส่งผลให้ เกิดสภาพแบบนี้ ทีนี้มีคำว่าหาก มีการดำเนินการก็แสดงว่าก็เป็นการคาดการณ์ที่ ก็ยังไม่นิ่งไม่จบอยู่ดี นะครับ
ตัวเลขขาดทุน3ตัวเลขเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ปี5556เหรอคะหรือ54 55 56ถูกต้องไหมคะ คือ3ตัวเลขนี่เริ่มจาก54 55 56ใช่ไหมคะ
ก็มีการประมาณการกันแบบนั้นนะฮะแต่ อย่างที่เรียนอีกครับพอมาดูตัวเลขมูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ย มันก็มาชนกันพอดีอีก ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยวิธีคิดวิธีการคำนวณมันเป็นยังไงมายังไงกันแน่นะครับ
อันนี้ถามพาณิชย์ต่อไปว่าสต็อกเนี่ยเหลือค่อนข้างเยอะเกือบ20เนี่ยค่ะเราจะบริหารจัดการยังไงคะ คือมันมีกรอบไหมคะเพราะว่าเดิมเนี่ยในคู่มือรู้จริงรู้จำนำอะไรเนี่ยค่ะจะบอกว่าถึงกันยาถึงธันวาเนี่ยเราจะต้องคืนเงินให้ได้ 2.6 แสนล้านเรามั่นใจแค่
คือตอนนี้ทุกฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการให้เป็นไปตามเป้านะครับคือมันอาจจะมีการ สะดุดไปบ้างในช่วง ต้นปีมาเนี่ยนะฮะ